โอเคครับ กลับมาอีกครั้งกับเกม Devil May Cry 5 นะครับ ซึ่ง part นี้ก็เป็น part ที่ 12 แล้วนะ ครับ
There's an old tunnel through here.
ใกล้จะจบกันแล้วครับกับเกม
Maybe we can get out that way.
Devil May Cry นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับ แคทก็จะพาเราไปหาเวอร์จิลนะครับ
They're breaking in.
I've got an idea.
โอเคครับ ตอนนี้ก็
Stuck in limbo. I can't stop them from here.
Yes, you can. I spray,
คือ
down. There, now pull it.
นี่ครับ
Do it again.
เอาอีกทีนึง
Okay, same again. Hurry.
เออ
You okay?
เฮ้เธอโอเคไหม
Come on.
เย่มาตรงนี้สิ โอเคครับ ตรงนี้นะ ได้ครับ ได้
Let's go.
เอาสิวะ ดึงเลยครับ เร็วๆแคปเร็วๆวิ่งเร็ววิ่งเร็ว ก่อนที่แม่งจะมา
Do you know where this goes?
เธอรู้ที่ต้องไปเหรอ
Place like the back of my hand.
โอเคครับ กลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้แขกมาอีกแล้วครับโอ้ อะไรเด็กวันนี้แขกขยันมาเหลือเกินครับ โอเคครับ ก็กลับมาต่อกับ Devil May Cry เลยครับ โอ้โห ตึงมาก ไปเร็วๆดูครับดันเต้ไปเป็นวิญญาณนะครับ ไม่ใช่ เป็นตัวตนอีก ตัวตนหนึ่งนะครับ ในโลกลิมโบนะครับ โอ้ยเหนื่อย ปั่นแม่งเลย โอเค เปิดได้ ว้า
Hide, quick!
ซ่อนเร็วเร็วเข้า เดี๋ยวนะ
I saw you.
ฉันไม่รู้ว่าพอมองเห็นอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวนะ ฉันรู้ว่าฉันเห็นบางอย่าง
Cat, stay very still.
แคท อยู่ ง่ายๆ เออเอาช่างมันเถอะนะผู้หญิงมันไปแล้วนะเราเข้า
Let's go.
มันไปแล้ว มาเร็ว โอเคครับ เร็วเข้า
You okay, Cat?
โอเคใช่ไหมแคทแหมเป็นห่วงจังเลย ใช่ฉันโอเคมึงเป็นห่วงจังเลยมึงเป็นแฟนกันเลยไหมฮะ แล้วทีนี้วิ่งซะเร็วอีกอุ้ย โดดแสงไหม <laughs> อ่าฮะ ฟันดาบฟันดาบดาบมีไว้ทำอะไร เอาโอเค อย่าว่าใครเท่าไหร่ครับไม่ได้ครับเดี๋ยวแคทตายนะครับไม่ดีครับ โอเคเข้าแคท เธอเป็นนางเอกภาคนี้เธอน่ารักมากเลยนะรู้เปล่า checkpoint แล้วนะครับเมื่อกี้
Cat, get out of sight!
No! Quick! Get in that room and hide!
เร็วไปที่ห้องนั้นแล้วก็ซ่อนซะ ฉันบอกแล้วว่าเดี๋ยวอย่าวิ่งนะ ดูท่าวิ่งโอ้น่าสงสารมากเขาฉากนี้
Damn it! He's coming in!
เดมิด บ้าจริง
Doing?
มันเข้ามาแล้ว
Stay hidden.
มา ชิบหายแล้วมันเข้ามาแล้วชิบหายแล้ว
And I've got you, motherfucker.
มึงจะทำอะไร
Good work.
เยี่ยมมากเลยแคท
It's this way.
มานี่เร็วทางนี้โอเคทางนี้ ก็ได้
I have to kill everyone.
We're terrorists, remember?
โอเคทางนี้ก็ได้
Those were my
พวกเราเป็นนั้นนะจำได้ไหม มันเป็นเพื่อนของฉันนะ
They'll pay. But right now, we've got to find
มันต้องชดใช้เรื่องนี้แน่นอนและตอนนี้
Through here.
เราต้องตามหาเวอร์จิล ทางนี้แหละ โอเคทางนี้ก็ได้ มาเร็วเข้า โอ้ย frame rate ตก หายแล้วโอเค โอ้โห what the fuck is this โอ้โห ทำไมมันโอ้โห frame rate ขยันตกนะตอนนี้ cut ก่อนดีไหมเนี่ย ไม่ต้องโอเคสบายเอ้ยตรงนี้รู้สึก
Dante.
ดันเต้เวอร์จิลอยู่ในติดลบลิมโบเหมือนนายนะเขาให้ปัญหาแล้วล่ะ โอ้โห เฮ้ยเฮีย
Dante, are you crazy? What are you doing here?
ดันเต้เก็บบ้าแล้วไปแล้วแกทำไมตรงนี้ <coughs> โอเค นี่ไงเขาบอกให้ฟันกลับไปได้ใช่ปะแต่ผมฟันกลับไปไม่เคยโดน โอเค เอาใหม่ดิ เร็ว มาดิ เอาไป ฟันฟันฟัน เอาอีกดอกไหมอีหนู เอาไปอีกนี่จะระเบิดแล้ว ยังมั้ง ไม่เขียดจะอ้ว เอาไปดอกสุดท้าย ตายครับ โอเคโอเค
Thank you, Dante.
ขอบคุณนะดันเต้
Cat,
แคท
you're still alive.
ยังมีชีวิตอยู่เหรอ
Out of here. Yes, there's an emergency gate.
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
I'll take you there.
ใช่
Let's go.
มัน
No,
แม่งไม่ทันไอ้สัตว์เอ้ย
What? There are terabytes of sensitive data here. We cannot let them get their hands on it. What does it matter?
มันสำคัญมากหรือไง
They'll know everything about our plans.
มันรู้เกี่ยวกับแผนของพวก เรา
If they get their hands on that data,
เอาอะไรวะนี่
everything that I've worked for will be
มึงจะคุยกันเร็วทำป้อมึงเหรอซับมีกูอ่านไม่ทัน
on self-destruct. I can't do it
กูก็แปลไม่ทันแม่งเอ้ย
They're coming through.
The demons will break Get in. We don't have time for this. Then make time, Dante! Shit, Virgil. Cat, do it now! This won't take long, Cat. I'll help you.
เหี้
How long do you guys need?
ย
Not long. A couple of minutes.
โอ้ย ลำบากดันเต้ตลอด เฮีย เฮีย อะไรอะ Kill them all ฆ่าแม่งให้หมด มึงจะฆ่าใคร มึงจะฆ่าใคร มึงดูให้ดีซะก่อน ดูขนาดไฟซะก่อนแน่ไม่โดนครับ เออเออเออ เออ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  เออเน้นความเร็วครับ เน้นความเร็วครับ ตกลงไป ตกไปก่อน โอ้โห ตกไปก็ไม่ได้ ตกไป มึงตกไป ตกไป นี่คันจมูกแป๊บนึง โอเค อ่า อ่า อืมอืมอืม อืม มานี่ดิ เรียบร้อยครับ มานี่ มานี่เลย อีสามเลื่อย โอ้โห ลอยมันจะวิ่งเข้าไปบวกแล้วหลบ โอ้โหเป็นเท่ว่ะ โอ้โอ้ โอ้โห ตบกูทีแม่งเอ้ย โอ้ยังอุตส่าห์มาโดนกูอยู่เนาะ หลบแล้วครับ โอ้โห กูวิ่งเข้าไปบวกแม่ง มานี่ก่อนเลย มึง ก่อนเลย มานี่ มานี่ ขวานมึงจะสู้เลื่อยกู <laughs> ไม่ใช่เลื่อยมึงสู้ขวานกู มา มา อ่า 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 ดึงกลับมา หลบครับ ดึงกลับมา ไอ้เฮียนี่ กูเกลียดมึงมาก กูเกลียดมึงมาก มึงไม่รู้ เลยหรือไง ไอ้เฮียนี่มึงมานี่ โอ้ หลบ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  แล้วมึงอ้าว <laughs> ตายก่อนไอ้สัส มาแล้วครับ ตัวที่ Rex Spawn รู้สึกมึงจะตายง่ายเหลือเกิน โอ้โห อ้าว กูจะได้เพิ่มเลือดไหมในวันนี้เนี่ย ไอ้ ตกใจ เย้ โอ้โห เต็มเต็ม อันนี้หลบดีกว่าครับไม่สู้ครับไม่สู้โอ้โห
Hey, Dante!
เฮ้ยดันเต้ เอานี่
It might help. Great.
เยี่ยมเลย <laughs> รีวิแนนมาแล้วครับ มา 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 เนี่ยกูมีลูกซองแล้ว เจอลูกซอง กู
How are you guys doing?
นายทำอะไรกันเนี่ย
2 more minutes, Dante.
อีก2 นาทีดันเต้
Virgil, I can keep the demons off your back for as long as you need, but I can't protect Kat from the feds.
โอ้โห
Step on it!
แม่งเอ้ย
Understood. 2 minutes.
อ่ะครับกลับมา <laughs> เมื่อกี้ไปซื้อของครับแม่ใช้ไปซื้อของโอเคครับกลับมาครับ แล้วก็ไปซื้อของครับแอบต้องไปซื้อขนมเป็นธรรมดาครับนี่ได้ขนมปังกับน้ำโค้กมานะครับ เฮ้ยวันนี้มันหิวนะครับเหนื่อยด้วยเฮ้ยวันนี้เดินทางไกลครับฉันเมื่อไหร่เรา เดี๋ยวนะ trap มันคือ <laughs> ยิง เอาลูกซองยิงแม่ง อ่าฮะ shotgun suck my shotgun bitch ปูปู เอาไปเอาไป หาย แบงแบงแรงแบงแรง แบงแรงแบงแรงแบงแรง ตาย ฮาปี้ แบงแรงแบงแรงแบงกระลบ โอ้โห มาเยอะว่ะจัดการพวกข้างล่างก่อน ลงไปเลยอ้าว ลงไปก่อนเลยครับ ลงไปสิวะ คิดจะมาต้านพลังกับดันเต้เหรอไม่ได้ครับ ไหนวะ ลงไปเลยอ้าวไอ้เหี้ยไม่ลงว่ะดื้อ แม่งเอ้ยมาจากไหนกันเยอะแยะวะ มันก็ไปคองทัพอย่างงี้กูก็เหนื่อยเป็นนะเว้ย ไม่เป็นไรครับบทมันก็เท่านั้นครับมันก็มาเหมือนเดิมครับ ฟันไม่โดนด้วยเนี่ย อุ้ยฮาปี้โคตรแม่งเอ้ย ดึงขนฮาปี้แม่งให้ร่วงลงมาครับไม่พอจากนั้นปังอย่า โอ้แม่งก็ไม่ลงว่ะปังอย่าปังอย่า จะมาฟันอะไรกับดันเต้ไม่ได้หรอกครับโอ้โห แม่งเอ้ยโอ้อะไรกันเยอะแยะโอ้ย กูก็เหนื่อยเป็นนะ แดกกระสุนกูซะโอ้โหซักไมสวอตแดกกระสุนไอ้แดกดาบกูซะ หลบไปตอนเฮ้ยมึงจะเยอะแล้วโอ้ลงไปแล้วโอ้โหโอ้ย ไอ้ข้างหลังมึงก็ โอ้ย โอ้โห มาอีฮาปี้ทั้งหลายแหละ โดอะไรวะ ยิงฮาปี้ให้ร่วงครับ ยิงฮาปี้ให้ร่วงครับ แน่ ยิงฮาปี้ให้ร่วงครับแน่ อ่ะลงไปอ่ะบี้ โอ้ย มาจากไหนวะ ตายเถอะ มานี่เลย มานี่เลย โอ้ย มาตายครับฮาปี้ตัวนี้ไม่รอดหรอกครับ มาเป็นชุด ไหนวะ มึงจะหนีไปไหนพ้นล่ะ มา เตรียมตัวเป็นลูกกอล์ฟไปอ่ะ โอ้ไม่ลงพัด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 ไป <laughs> ลูกกอล์ฟแตกโอเค เหนื่อย โอเค ป้างโอเคแป๊บหนึ่ง กินน้ำก่อน โอเคครับ อ่ะ อ๋อ แป๊บนึง ขนมปังด้วย แกะก่อนแกะก่อนไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่แกะมันจะกินไม่ลงนะ อร่อย แล้วไม่ของแล้วหรอ
2 minutes?
เออของ
Go.
อ่ะเออไม่ได้เฮีย
Minute longer to grab what I can from the servers.
ไงอะ
You're putting her in danger.
It's okay, Dante. This is important.
เฮีย มองโอ้ยโอ้ย
This doesn't look good.
อร่อย มานี่เลย ไปลูกกอล์ฟละ โอ้ยไอตัวเฮียนี่ชาพลังไม่รอกูโอ้โห มา จะหนีไปไหนพ้นเลยครับ <laughs> ลบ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 โอ้โห
Come on, Virgil! It's done.
เสร็จแล้วครับ
Let's go, Dante.
มาดูดันเต้เดี๋ยวก่อนสิ
What? What about Kat?
แล้วแคทล่ะ
There's no way out in the real world.
มัน ไม่มีทาง สำหรับโลกฉัน
We can't fight her. Let's go.
ไม่เราต้องออกไปด้วยกันแต่เราทิ้งเธอไม่ได้นะคิดหน่อยสิดันเต้พวกเรา
Just leave her. In the real world.
ในดิมโบ้นะเธออยู่ในโลกจริงแห่งความจริง
He's right.
เขาพูดถูกแล้ว ไม่แคทอย่า
There's nothing. Go ahead, I'll be right behind you.
มันเราทำอะไรไม่ได้ดันเต้ให้ใช้เวลาฉันนิดหน่อยสิ
Okay, listen to me. We don't have
โอเค ฟังนะ
Get down on your knees.
เราไม่มีเวลามากแล้ว
Put your hand.
อยู่ในนี้
Do not.
มันขึ้นอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นะ ฉันกลัวจังเลย
All you need to do is hold on for as long as you can.
ฉันกลัว มันยิงฉัน อย่ายิงอ่ะ ไม่ โอ้ยเฮ้ย นี่ผู้หญิงนะเว้ย มึงยิงแล้วกระทืบอย่างนี้เลยเหรอฮะ โอ้ ไรวะ นี่ผู้หญิงนะเว้ย มึงนี่แม่ง มึงได้ชดใช้แน่นอนครับ มึงโดนกูเล่นแน่นอนครับ ถ้ากูเป็นดันเต้แล้วกูจะพยายามหาทางฆ่ามึง ไอสัตว์ เหี้ย <laughs> โอเคครับ อย่าไปซีเรียสกับเกมครับ มันเป็นแค่เกมครับ เป็นเรื่องสมมุตินะครับ ไม่ใช่ความจริง อย่าไปซีเรียส ไอ้ห่าเอ้ย แหม ผมพูดเล่นนะครับ เมื่อ กี้
Come on, Dante.
มาสิดัน เต้
This isn't over yet.
มันจบลงแล้วล่ะ อ่าฮะ จบไปอีก part หนึ่งครับ โอเค เดี๋ยวขอแห้งกินน้ำแป๊บ โอ้ย โทษครับ <coughs> โอเค ครับ ก็จบไปอีก part หนึ่งแล้วนะครับ สำหรับ Devil May Cry นะครับ ก็ part หน้านะครับ ก็จะ cast ต่อหลังจากนี้แหละ <laughs> มันคึกครับ โอเคครับ ติดตามชมได้ครับ See you again ครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ
และมันไม่เคยที่จะมัวรอใคร จะวิ่งเข้าหาทุกแสงไฟ ไม่กลัวที่จะฝัน Baby it's alright so I will live my one life.